เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาครับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ขอให้ทุกคนมีน้ำมันนะครับผมวันนี้พูดถึง fuel network นะครับผมเป็น Fuel ที่ทำ testnet นะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมทำฟรีนะครับเพียงแต่มีความเสี่ยงนะครับผมตรงที่ว่า ถ้าคุณไม่มีแอนตี้ไวรัสนะครับผมหรือไม่มีอะไรที่ป้องกันนะครับคุณอาจจะซวยได้ไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ได้มองไม่ได้บอกถึงความเสี่ยงผมก็พยายามบอกถึงความเสี่ยงตลอดนะครับผมในช่องของผมนะฮะ สำหรับใครที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงระมัดระวังไว้นะครับผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำทุกอันก็ได้นะครับ โอเคความเสี่ยงของมันก็คือว่าเราต้องดาวน์โหลด extension มันขึ้นมานะครับผมจริงๆแล้วตัวนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับผมในการใช้งานเมื่อคุณดาวน์โหลด extension ปุ๊บนะครับหน้าจอมันจะเข้ามาอยู่ในส่วนของ นะครับ ของเราปุ๊บนะครับเราต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม คลิกขวานะครับผมแล้วก็ extract ไฟล์นะครับผมจากนั้นปุ๊บ full wallet ออกมาใช่ไหมครับ ลบอย่าลืมลบทิ้งนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับขั้นตอนสำคัญนะครับผมที่คุณต้องทำก็คือคุณไปที่ extension ข้างบนนะครับผมไอตัวเครื่องหมายที่เป็นจิ๊กซอว์นะครับผมเป็น manage extension กดเลื่อนเป็น develop mode นะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเราลากนะครับลากไฟล์ของไอตัว ลากไฟล์ที่เราเปิดไว้นะครับผม full wallet ใส่เข้าไปนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บหน้าจอของมันนะครับผมจะเปลี่ยนไปนะครับผม คือวิธีการในการลงเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นในการที่จะทุกคนจะทำนะครับเพราะว่าค่อนข้างง่ายนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเดี๋ยวผมทับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ สมมุติว่านี่เราเรียบร้อยนะครับเราดึงไฟล์ zip มานะครับ เนี่ยดึงปุ๊บใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเนี่ย ตอนนี้ error อยู่อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีแล้วนะฮะ uncheck runtime error นี่เรามีอยู่แล้วไม่ต้อง เดี๋ยวขอดูแป๊บนะฮะ detail นะฮะ อย่าลืม reload อีกครั้งนะครับผม ปัญหาของการเปิดนะครับผมคือบางทีเนี่ยมันใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ขึ้นมาให้เรานะ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย error ไม่ต้องสนใจนะครับผม เมื่อมันเปิดมาปุ๊บมันหน้าจอจะปกติเลยนะครับผมเป็น testnet ปกติเลยที่แบบว่าไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำนะครับผมคือการขอเหรียญก่อนนะครับผมเข้าไปในนี้แล้วก็ขอเหรียญนะครับใส่ wallet ของเรานะครับการเปิดกระเป๋าผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะถ้าใครทำไม่ได้จริงลองย้อนกลับไปดูนะครับผม แล้วก็กด Ether นะครับผม เราก็จะมีอยู่ใน Ether ก็จะไหลเข้าไปในกระเป๋า wallet ของเรานะครับผมซึ่งตัวนี้เราทำอะไรไม่ได้นะฮะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะสำหรับเรานะครับ ต่อมานะครับผมสิ่งที่สำคัญต่อมาเนื่องจากว่าคุณต้องเข้าใช้งานนะครับผมในส่วนของ Fuel Lab GitHub นะครับผมคือต้องเข้าไปในส่วนนี้ก่อนไม่งั้นคุณจะไม่ได้เห็นมันนะครับผม ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวถอยหลังกลับก่อน หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บกด Launch App นะครับผม มันจะเข้าสู่หน้าจอนี้ มันจะเชื่อมต่อปกติเลยครับ เรา swap นะครับให้เรียบร้อย ฮะ swap ให้เรียบร้อยครับ มีเหรียญไหน swap swap สลับไปสลับมานะครับผม ไม่ได้เสียตังค์นะครับผมขั้นตอนทั้งหมดตรงนี้ไม่ได้เสียตังค์ แล้วก็กด approve นะครับผมปกติเลยนะครับ สิ่งนี้ก็ทำให้เราเรียบร้อยปุ๊บเราก็มา add position เพิ่มนะครับผม add liquidity เพิ่มนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เหรียญของเราที่จะใส่ลงไปนะครับ ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะในการทำนะครับ add liquidity ไป เหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ยากครับไม่อะไรกันเนี่ย approve ปกตินะครับ แค่นี้เองครับผมเสร็จแล้วขั้นตอนที่การทำนะครับผมของตัว Fuel Lab นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว Fuel Lab มันมีหลายตัวนะครับผมที่เราต้องทำนะครับผมซึ่งพอเราเสร็จขั้นตอนนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเรามาตรงส่วนหน้าจอนี้นะครับ wallet full นะครับ dev นะครับผม get starting นะครับผมคือตัวนี้เนี่ยเราต้อง connect นะฮะทุกอันนะครับผมเพื่อที่จะเอาเช็คให้เช็คนะครับผม working นะครับผม working นะครับผมว่าระบบของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มา get account นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากที่เรา add liquidity ไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมในการทำนะฮะถ้ามันจะไม่มากด reload ได้นะครับผม เราสามารถ connect ได้นะครับเนี่ย connect เสร็จปุ๊บแล้วก็ get account นะครับ เอา account ไปทำอะไรนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเราเอามา list account ได้นะฮะ account เหมือนกันนะครับผมก๊อปมาฮะก็ไปใส่นะครับผมใน Discord Discord มีไหมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้ใส่หรือเปล่านะครับ แต่มันน่าจะมี identity ให้ใส่ testnet support อะไรมั้งครับ เนี่ยก็มีให้ใส่นะฮะ ก็ลองใส่ดูได้ครับ จริงแล้ว testnet มันไม่ได้มีรูปแบบให้เราทำมากขนาดนั้นนะครับผมในการ try นะครับผมคือเรา testnet feedback เสร็จปุ๊บเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้ว Good good work นะฮะแค่นี้เองครับจบแล้วครับขั้นตอน ไม่ต้องใส่ address นะครับผมเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากติดตัวไปนะครับต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมใน Fuel Lab นะครับผมก็จะมีหลายตัวให้เราลอง test นะครับผมก็ให้ลอง test ทุกๆตัวนะครับผมที่ผ่าน audit นะครับผมเนี่ย Live Testnet นะครับผม MVP นะครับ Building อะไรอะไรตัวไหนที่ยังรู้สึกว่าไม่น่าใช้ก็ไม่ต้องไปรีบใช้มันนะครับผม Marketing GameFi อะไรพวกนี้ลองใช้ดูทุกตัวนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณได้ลองใช้นะครับ มันก็ทำให้คุณนั้นได้ เปลี่ยนแปลงแนวคิดในการใช้งานของระบบนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Sign in Google นะครับผม Sign up นะครับ คือมันมีหลายตัวนะครับผมที่ต้องเสียตังค์นะครับผมอีกหลายตัวที่ไม่ต้องเสียตังค์เราก็ลองดูกันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มาเปิดให้ดูนะครับ ก็มี NFT นะครับผม Turing นะครับผม DeFi นะครับผมใช้ตัวที่สามารถใช้ได้กับ Testnet ก่อนนะครับผมไอตัวที่เสียตังค์มากๆเข้าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบขนาดนั้นนะครับผมมีหลายตัวที่ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้ก็มาเป็น Ecosystem ให้ดูนะครับ แน่นอนนะครับสิ่งที่ต้องติดตามก็คือตัว Full นะครับผมกับตัว Sway อันนี้นะฮะให้เรียบร้อยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะครับผมคือถ้าคุณอยากจะ กดเข้ามา Discord ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับผม GitHub ก็กดได้เหมือนกันนะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะเดี๋ยวขอดูก่อนมี Full Core 3ไหมขอดูก่อน ผมเข้าใจว่า Full Core 3น่าจะยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาด แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกสำหรับผมแล้ว วกกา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 กไม่มีนะครับผม full ยังไม่มี โอเคครับสำหรับใครที่ไปทำตอนนี้นะยังทันอยู่นะครับผมแล้วก็มีเวลาทำอีกเยอะนะครับผมสำหรับใครสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องแต่มาเลยเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ